สวัสดีครับนะครับทีมงาน Home Solar นะครับหรือว่า เอ็ม เอ Service and Solar Cell นะฮะของเราวันนี้ก็เข้ามาติดตั้งในส่วนของระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ อ่าอยู่กันที่ตำบลพันชาลีนะครับอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นนาของพี่พรนะฮะผู้ใหญ่ใจดีนะฮะที่ให้โอกาสเราได้เข้ามาติดตั้งในส่วนของระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ นะครับ ตอนนี้นะครับเราได้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเหลือเก็บงานนิดหน่อยนะเก็บสายไฟอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายโมงนะครับก็ได้ทดสอบน้ำพอดีนะฮะ ก็ทีมงานก็ค่อนข้างเหนื่อยพอสมควรนะฮะร้อนมากกว่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ นะฮะโครงสร้างแล้วก็อุปกรณ์กันนิดนึงนะครับในส่วนโครงสร้างของเราแน่นอนนะครับเราใช้เป็นเหล็กกัลวาไนซ์หน้าสี่นะครับแล้วก็มีตอหม้อนะฮะตอหม้อปูนเราจะไม่ฝังปูนลงไปแล้วก็กรอกปูนนะฮะเพราะว่ามันจะเป็นสนิมนะเราจะใช้ตอหม้อแล้วก็ turn plate ขึ้นมานะครับแล้วก็ในส่วนของแผงนะครับใช้เป็นแผง mono half cell นะครับ อ่ายี่ห้อ Suntech นะครับอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ นะครับจำนวน สิบหก แผ่น นะครับ ก็ต่ออนุกรมกันทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ อ่าอินเวอร์เตอร์นิดหนึ่งนะครับว่าระบบเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ในส่วนของอินเวอร์เตอร์นะครับ อ่าเราใช้เป็น อินเวอร์เตอร์ของ ไอ เอ็น วี ที นะฮะ ตัวนี้เป็นแผง mono นะครับ อ่า ถ้าเป็นช่วงแดดร้อนๆแบบนี้นะครับจะมีโวลต์ตกบ้างนะครับสำหรับแผง mono นะครับ ถ้าเทียบกับแผง poly นะแต่ถ้าเกิดว่าแดดอ่อนๆแผง mono จะรับแสงดีกว่านะครับอากาศเย็นๆนะครับตอนนี้นะครับในส่วนของอินเวอร์เตอร์เนี่ยทำงานอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด เฮิรตซ์นะครับ อ่าโวลต์ขณะต่อโหลดเนี่ยนะครับประมาณ ห้าร้อยแปดสิบ นะครับ output ออกที่ สามร้อยเจ็ดสิบแปด โวลต์นะครับกินกระแสอยู่ที่ เก้าจุดหก แอมป์ นะครับในตู้ก็แน่นอนฮะ เรามีในส่วนของโหมดสลับ อ่าในส่วนของเครื่องปั่นไฟหรือว่าไฟฟ้านะครับเป็นไฟสามเฟสแล้วก็ เบรกเกอร์ ดี ซี surge กันฟ้าแล้วก็ timer นะครับสำหรับตั้งเวลา เปิดปิด นะครับเพื่อความสะดวกของ ลูกค้าเองนะฮะ นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูน้ำกันนะครับว่าน้ำเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อ่ะอันนี้ พี่พรนะฮะพี่พรน้ำเป็นไงบ้างครับพอใช้ได้ไหม
ค่ะ
อ่านะฮะนิดนึงพี่เป็นไงบ้างครับ
อ๋อดีค่ะ
นะครับ
ชอบใจมาก
อ่าน้ำออกแรงดีเนาะ
แรงค่ะ
นะครับสมกับที่รอคอยไหมพี่
ค่ะ
<laughs> อันนี้บ่อเจาะลึกเท่าไหร่นะครับ
อันนี้หกสิบเมตรค่ะ
หกสิบเมตรเราหย่อนไปแค่หกท่อนเนาะก็เดี๋ยวเราทดสอบน้ำดูนะครับตัวนี้ก็เป็นห้าแรงม้าสามใบพัดนะครับ
ใช่ ค่ะ
ก็หย่อนไปแล้วหกท่อนนะฮะก็ถ้าสามใบพัดเราจะหย่อนได้ถึงเจ็ดท่อนแต่ว่าเบื้องต้นก็ทดสอบที่หกท่อนก่อนนะครับดูปริมาณน้ำที่ออกนะครับตัวนี้เป็นใบพัดรุ่นใหม่นะครับจะได้ปริมาณน้ำค่อนข้างเยอะมากนะครับได้ถึงสี่สิบ สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปดคิวเลยนะฮะถ้าหย่อนที่ประมาณ อ่ายี่สิบสี่เมตรนะครับ น้ำเนี่ยออกจากปากท่อนะฮะขนาดสามนิ้วนะครับ ก็ถือว่าแรงมากนะครับแรงมาก นะครับสวยๆเลย
สำหรับท่านที่สนใจสามารถสอบถามกันมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หกแปดแปดสองหกขอบคุณครับ
นะครับอันนี้คือปริมาณน้ำที่ออกนะครับ